วิเคราะห์นะคะ ภาพตลาดที่ตอนนี้เรายังคงมีความเสี่ยงอยู่นะคะ เอายังไงกันต่อดีส่งท้ายสุดสัปดาห์แบบนี้พูดคุยกันเลยนะคะ กับพี่รองคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นนะคะ ยังไงดีคะตอนนี้ให้น้ำหนักการขึ้นหรือการลงมากกว่ากันคะ
ครับสำหรับการดีดกลับนะครับของตัว เซ็ต Index นะครับทะลุด่านที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดขึ้นมาในระลอกนี้นะครับประเมินว่าแนวต้านนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับในโซนนี้เนี่ยน่าจะยังมีความเสี่ยงนะครับในการถูกขายนะครับเพราะว่าเป็นแนวต้านสำคัญของกรอบแนวโน้มขาลงนะครับซึ่งการทะลุนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ขึ้นไปได้เนี่ยจะทำให้ตัวของ เซ็ต Index นะครับเกิดสัญญาณซื้อนะครับในทางเทคนิคแต่เรามองว่าในระยะสั้นเนี่ยความเสี่ยงในการถูกขายเนี่ยน่าจะสูงกว่านะครับแล้วก็ประเมินแนวรับนะครับในระยะสั้นที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าหลุดเนี่ยจะมีโอกาสย่อลึกลงไปที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับผม
ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าทีเฟกราคาพี่รองคะ
สำหรับในตัวของ ที เอฟ อี ซี นะครับแนวต้านนะครับที่กำลังทดสอบอยู่นะครับบริเวณ แปดศูนย์ห้า นะครับถึง แปดหนึ่งศูนย์ นะครับในระยะสั้นนะครับแนะนำให้เทรด short นะครับเพราะว่าเป็นด่านสำคัญแล้วก็การทะลุนะครับแนวต้านที่ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับแนะนำให้ stop loss สำหรับการดัก short ที่แนวต้าน แนวรับนะครับ ในระยะสั้นจะอยู่ที่ เจ็ดแปดห้า นะครับ เจ็ดแปดห้า จะเป็นแนวรับสำหรับการ take profit ในฝั่ง short แล้วก็การหลุด เจ็ดแปดศูนย์ นะครับลงไปเนี่ยจะมีการย่อลึกลงไปที่ เจ็ดห้าห้า อีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ นะคะ มี top pick แนะนำส่งท้ายสุดสัปดาห์ไหมคะ ช่วงนี้
สำหรับวันนี้นะครับในตัวของหุ้นนะครับก็ ในระยะสั้นนะครับจะเน้นภาพของการเก็งกำไรนะครับก็จะเป็นตัวของ ซี Fresh ครับผม
Sea Fish นะคะ เป็นกลุ่มอาหารนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ราคานะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากย่อลงไปทดสอบแนวรับของเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับก็ประเมินว่าตัวของ ซี Fresh เนี่ยน่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านนะครับในระยะสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับแล้วก็ถ้าทะลุได้เนี่ยก็จะมีด่านถัดไปที่ สี่จุดเก้าถึงห้า บาทจุด take profit ครับผม
ค่ะ ต้องมี stop ไหมคะ
จุด stop loss นะครับตอนนี้เนี่ยก็ให้ดูนะครับถ้าซื้อที่ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับการปรับตัวลดลงนะครับหลุด สี่จุดสองแปด นะครับแนะนำให้ stop loss สำหรับการเข้าซื้อในตัวของ ซี Fresh ครับผม
ค่ะ เป็น เป็นหุ้นเด่นแนะนำกันวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับภาพทางเทคนิคครับผม
ค่ะ หนึ่งตัวนะคะ พี่รองคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะได้ค่ะต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม อี ค่ะให้เกียรติกับเราเป็นประจำทุกวันพุธกับวันศุกร์นะคะก็แนะนำเป็นตัว C-Fresh นะคะหุ้นเด่นในเชิง Technical Pure อย่าลืมตั้งจุด Stop Loss กันด้วยนะคะก็ฝากติดตามรายการด้วยนะคะก็วันนี้ช่วงบ่ายยังมีหมวยกับคุณวิกิตนะคะเจอกันช่วงเวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองนะคะอีกไม่นานจะมีรายการทั้งหมดสี่รายการในรายการใน Facebook ของเราฝากท่านติดตามด้วยนะคะก็จะมีเก้าโมงอ่ะขออภัยค่ะสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็จะมีหมวยพี่นิพนธ์แล้วก็ทีมงานนักวิเคราะห์แล้วจะมีช่วงสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะจะมีเอ่อ เจาะลึกทองกับทีเฟกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นบ่ายสามโมงถึงสี่โมงนะคะอีกหนึ่งช่วงหลังตลาดหุ้นปิดก็ยังไม่ให้ท่านกลับบ้านนะคะมีอีกค่ะนะคะช่วงเวลาห้าโมงถึงหกโมงก็ฝากติดตามรายการด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ดูย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Money Club นะคะและอย่าลืมค่ะ The Winner นะคะสูตรทำกำไรจากตลาดหุ้นนะคะในช่วงปลายเดือนนี้เราจะมาเรียนกันแล้วเลือกหุ้นสามประเภทหุ้นลงทุนรันเทรนเก็งกำไรจองด่วนที่ ไอ ดี Line at มิสเตอร์ Market นะคะรวมไปถึงใครที่อยากจะเรียน ที เอฟ อี ซี นะคะก็จองได้นะคะเป็นหลักสูตรที่จะเป็นการสอนนะคะการใช้การเทรด ที เอฟ อี ซี นะคะทำกำไรทั้งขาขึ้นขาลงนะคะจากคุณป๊อกยุวานนะคะเป็นแชมป์ ที เอฟ อี ซี นะคะของตลาดหลักทรัพย์นะคะก็จะมาสอนวิธีการเทรดนะคะให้กับท่านนะคะก็ใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดที่ ไลน์หมวยนะคะ ไอ ดี Line at มิสเตอร์ Market ค่ะขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์วันศุกร์ฝนตกนะคะก็รักษาสุขภาพกันด้วยช่วงบ่ายเจอกันค่ะแล้วก็อย่าลืมมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยดูย้อนหลังเพิ่มเติมที่ YouTube นะคะ Money Club ค่ะแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงช่วงบ่ายกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้เคล็ดวิชาเลือกหุ้น สาม ประเภท หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินสม่ำเสมอ พร้อมสอนวิชาแยกหุ้นตามกลุ่มอุตสาหกรรม และจัดชุดแยกกลุ่มประเภท หุ้นลงทุน หุ้น run trend และหุ้นเก็งกำไร เพื่อให้นักลงทุนเลือกใช้กลยุทธ์ให้เหมาะสมกับประเภทของหุ้น เรียนรู้ทั้งวิธีเลือกหุ้นและกลยุทธ์การเข้าซื้อขาย สอนลึกการวิเคราะห์งบ และการใช้กราฟเทคนิค ถ่ายทอดเคล็ดวิชาโดย สองกูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้นกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์สมัครได้ทาง ไอ ดี Line at มิสเตอร์ Market หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่